ค่ะที่เห็นข้างหน้านี้คือการปลูกผักแนวตั้งนะคะ ท่านใดที่มีเนื้อที่น้อยนะคะ หรืออยู่บนคอนโดบนระเบียงสามารถปลูกได้ง่ายเลยนะคะ ปลูกได้แบบ ทั้งใช้ดินก็ได้ หรือว่าจะใช้แบบระบบไฮโดรโปนิกก็ได้นะคะ แต่ต้องเป็นไฮโดรโปนิกแบบน้ำลดนะคะ ตัวนี้นวันจะใช้ขุยมะพร้าวล้วนๆนะ แล้วก็ใช้ปุ๋ยไฮโดรโปนิกหรือปุ๋ย เอ บี ลดเข้าไปนะคะ แต่ถ้าท่านใดที่ไม่ถนัดนะคะ ก็จะใช้ดินก็ได้นะคะ แล้วก็ปลูกเข้าไปในภาชนะแบบนี้แล้วเราก็หมั่นรดน้ำไปเรื่อยๆ คือหนึ่งเลยก็คือน้ำก็ไม่ไหลเลอะเทอะนะคะ แล้วก็เขาก็ กินน้ำได้ดีเนาะ มาดูวิธีกันเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือขวดน้ำเปล่าที่เราใช้ดื่มทั่วๆไปเนาะ เราก็ตัดเอาเลยว่าจะใช้ความสูงขนาดไหน นวันเอ่อตีซะว่า กะกะเอานะคะ อุ้ย นวันจะตัดอยู่ที่ประมาณห้านิ้วนะคะ เพราะว่าถ้ามากกว่านี้เนี่ย มันก็เปลืองน้ำปุ๋ยเนาะ เพราะว่าบางทีเราเราไม่ได้เวลาเราปลูกเนี่ยนวันสังเกตที่รากเข้ามาอยู่แค่เนี้ยที่เหลือไม่มีรากแล้ว ก็คือรากเขาไม่ยาวนะ เพราะเราเป็นเป็นพืชที่ล้มลุกนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ต้นไม้ยืนต้นเนาะ เราตัดไปเลยนะคะ ตัดอย่างนี้สักครึ่งขวด ครึ่งหนึ่งไม่ต้องตัดไม่ต้องตัดขาดนะคะ ไม่ต้องตัดขาดตัดครึ่งหนึ่งแล้วเป็นแนวขึ้นไป ตัดเป็นแนว ตัดเป็นแนวขึ้นไปนะคะ จริงๆแล้วถ้าตัดชำนาญมันแป๊บเดียวเนาะ เห็นไหมคะจะเป็นแบบนี้เนาะ ตัดออก แต่งทรงซะหน่อยนะคะ ให้มันแบบมนๆอะไรเงี้ย นี่ อ่ะ มองเห็นไหมคะเนี่ย นี่ อันนี้คือที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ จะประมาณนี้เนาะ เพื่อให้เห็นชัดๆ ทีนี้เวลาเราปลูกบางทีเนี่ยมันจะมีเขาเรียกอะไร ขี้ตะไคร่นะคะ เราก็จะกันขี้ตะไคร่ด้วยการจะปิดเทป หรือจะปิดก็ได้ไม่ปิดก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมนะ แต่ว่าของนวันใช้ถุงเท้าที่เหลือนะที่ไม่ได้ใช้แล้วเนาะ ยึดของลูกมาใส่ซะเลย เพิ่มความสวยงาม หันด้านสักนิดนึง นี่นะคะ เนาะ ประมาณนี้นะคะ แล้วตรงนี้เราก็จะเจาะรู อันนี้นวันเจาะเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ ทีนี้ หลังจากนั้นเราจะมีถ้วยเสริมคือตัวนี้ค่ะ ถ้วย ถ้วยน้ำจิ้มทั่วไป ไม่ใช่ถ้วย ขอโทษ ไม่ใช่ถ้วยน้ำจิ้ม ถ้วยน้ำนะคะ ที่เราเหลือๆใช้ แล้วข้างล่างเนี่ยนวันจะใส่ฟองน้ำ จริงๆแล้วใครจะใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้ฟองน้ำตัวนี้เนาะ อันนี้สำหรับกรณีที่เราไม่อยู่แล้วเราใส่น้ำปุ๋ยลงไปในขวดแบบเนี้ย พอใส่เข้าไปเนี่ย ฟองน้ำเนี่ยเขาก็จะดูดน้ำขึ้นมาให้กับรากพืชนะคะ ช่วงที่พืชเขายังไม่โตมาก รากเขาจะอยู่แค่ประมาณนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีตัวนี้เสริมเนี่ย รากเขาจะชุ่มฉ่ำนะคะ แล้วเขาก็จะโตเร็วเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่รดน้ำได้ทุกวันเนี่ย ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวนี้ก็ได้ แต่ใช้ แต่ว่า นวันให้ตัดแนะนำนะคะ ให้ตัดก้นเพิ่มมากขึ้นเนาะ นี่ตัดไปเลยค่ะสักสามจุดนะ เพราะว่าเวลาที่เราปลูกพืชจริงๆเนี่ย เดี๋ยวรากเขาจะออกมาตามช่องเนี้ย แล้วเขาก็จะมาดูดน้ำปุ๋ยข้างล่างในขวดนะคะ อันนี้จากที่นวันปลูกแล้วเจอนะ รากเขาก็จะยาวนะคะ เสร็จแล้วตัวนี้เราก็เจาะรูเห็นไหมคะ เจาะรูหนึ่งด้านนี่ แล้วเราก็เอามาประกบ ประกบกันแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาที่เกี่ยวเกี่ยวได้เลยค่ะ เกี่ยวคล้องเข้าไป นี่เราก็จะได้ตัวนี้จะเป็นตัวรับน้ำนะคะ แล้วก็เก็บน้ำ ส่วนตัวนี้เราก็ใส่ดิน ใส่ขุยมะพร้าวอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ปลูกพืชนะคะ อ้าวโอเค อันนี้คือภาชนะที่ทำ เดี๋ยวจะไปพาไปดูใกล้ๆของจริงค่ะ อันนี้ที่ปลูกไว้เนี่ย เราเน้นว่ารดน้ำทุกวันนะคะ ช่วงที่ต้นโตนะ ถ้าต้นเล็กๆเนี่ย ถ้าเราใส่น้ำไปเกือบเต็มเนี่ย เกือบเต็มคือมันจะล้นทั่วอยู่นะตรงเนี้ย มันถ้าเกิดใส่น้ำถึงตรงนี้ขนาดขนาดนี้นะคะ แล้วต้นไม้เราเล็กเนี่ย เขาก็ยังดูดน้ำปุ๋ยได้เนาะ เดี๋ยวนวันจะยกให้ดู อันนี้ถ้าเกิดใครที่ไม่เจาะรูแขวนก็ได้นะ ตัวนี้นวันเห็นไหมคะนี่ดูให้ดูราก รากเขาแน่นมาก ถ้าเราขี้เกียจเจาะรู เราสามารถใส่อย่างนี้เลยก็ได้นะ ใส่เข้าไปเลยโดยที่เราไม่ต้องเจาะรูถ้วย ถ้วยปลูกตัวนี้ค่ะ นี่ แต่ว่าข้อเสียก็คือว่าเราใส่ไปปุ๊บเนี่ย เราจะใส่น้ำปุ๋ยได้น้อยนะคะ เพราะว่าถ้วยเขาจะไปแทนพื้นที่น้ำเนาะ เพราะนั้นนั่นเลย นวันก็เลยแนะให้ให้เจาะแขวนแบบนี้ดีกว่านะคะ เนี่ยคือเจาะแขวนให้คู่กันแบบนี้เนาะ พอนึกออกไหมคะ นี่นะ แต่อันนี้อันนี้ใส่ไปเลย วางไปเลย นี่คือต้นใหญ่มาก เดี๋ยวจะให้ดู <coughs> อันนี้คือต้นที่แขวนคู่เห็นไหมคะ อันนี้อันนี้คือแขวนคู่เนาะ จะมีเจาะรูไว้สองอัน แล้วก็ประกบกัน เดี๋ยวจะให้ดูต้น อันนี้ให้ดูกวางตุ้ง นี่ดูความต้นใหญ่ นี่นะคะ รากเขาเดินมากเลยนะคะ แต่ว่ารากเขาก็ยังไม่ถึงก้นนะคะสำหรับตัวนี้เนาะ ทีนี้พอเราเขาโตได้ที่เนี่ย อันนี้สำหรับคนที่ปลูกดินก็ก็กินได้เลยนะ แต่คนที่ปลูกด้วยขุยมะพร้าวเนี่ยพอเขาโตแบบนี้เนี่ยนวันแนะนำให้รดด้วยน้ำเปล่าต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ หลายๆวันเลยเนาะแล้วค่อยเอานำมาบริโภคนะคะเขาจะได้คายปุ๋ย เอ บี เนาะเพราะชุดที่นวันให้ดูตรงนี้เนี่ยนวันไม่ได้ปลูกด้วยดินนะคะ แต่ปลูกด้วยขุยมะพร้าวนะคะ แล้วก็รดด้วยน้ำปุ๋ย เอ บี นะคะ ห้ามิลลิลิตรต่อน้ำหนึ่งลิตรค่ะ โอเค คลิปนี้ให้ดูเน้นที่ภาชนะนะคะสำหรับแขวนแนวตั้งนะคะ ท่านใดสนใจก็ลองไปทำดูนะ สวัสดีค่ะ